ข้อที่สาม จงหาจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร แปดสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบหก แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลงตัว จำนวนนับที่มากที่สุดที่หารพวกนี้ลงตัว คำว่าจำนวนนับที่มากที่สุด หารพวกนี้ลงตัว จำนวนนับที่หารสามตัวนี้ลงตัวเนี่ย เขาเรียกว่า ตัวประกอบร่วม และตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดด้วยเนี่ย เขาเรียกว่า หรม อย่า แปลว่าอะไร แปลว่าโจทย์ให้เราหาหรม เหมือนที่พี่บอกไปข้อเมื่อกี้ หรมคือตัวประกอบร่วม ที่มากที่สุด แล้วตัวประกอบเนี่ยมันคือจำนวนนับที่ไปหารจำนวนนั้นลงตัว เพราะฉะนั้นหรมก็เลยเป็นจำนวนนับที่มากที่สุดที่ไปหารจำนวนสามทั้งสามจำนวนนี้ลงตัว มา อืม ลองหารสั้นดูทีละตัวนะ เพื่อหาตัวประกอบร่วม แปดสิบห้าเนี่ย หารอะไรลงตัวบ้าง หารลงตัวชัวร์ๆคือห้าถูกไหม เพราะว่าห้าเนี่ย หารจำนวนใดก็ตามที่ลงท้ายด้วยศูนย์หรือห้าลงตัวเสมอ หารไปเลยห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าเหลือเศษ เศษสาม ห้าเจ็ดสามสิบห้า แปดสิบห้าเกิดจากห้าคูณสิบเจ็ด แล้วร้อยสามหกล่ะ อะไรหารลงตัว ลงท้ายมันเป็นเลขคู่ถูกไหม เพราะงั้นสองแน่ๆ สองหารลงตัวแน่ สอง หกสิบสอง เศษหนึ่ง สองแปดสิบหก สองอีก สองสามหก สองสี่แปด สองอีก สองสิบเจ็ด เฉพาะสองตัวนี้เนี่ย ตัวที่หารทั้งสองตัวลงตัวมีแค่ตัวเดียวคือสิบเจ็ด กับหนึ่ง หนึ่งกับสิบเจ็ด หนึ่งหารร้อยแปดสิบเจ็ดลงตัวอยู่แล้วแต่ว่าสิบเจ็ดล่ะ ลองมาดูกัน ตัวอะไรจะเป็นจำนวนที่มากที่สุด สิบเจ็ดหารร้อยแปดสิบเจ็ดได้เท่าไหร่ สิบเจ็ดหารสิบแปดเนี่ยได้หนึ่งเศษหนึ่ง สิบเจ็ด หนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดหารลงตัวเพราะฉะนั้นจำนวนนับที่มากที่สุดที่หารทั้งสามจำนวนนี้ลงตัวเนี่ยคือสิบเจ็ด ชึบ คำตอบ สิบเจ็ดคือคำตอบค่ะ อ๋อใหม่นะ จำนวนนับที่มากที่สุดที่หารทั้งสามตัวนี้ลงตัวเนี่ยเขาเรียกว่าหอรมอและวิธีการหอรมอเนี่ยคือเราจะต้องหาตัวประกอบร่วมของทั้งสามจำนวนที่มากที่สุด ซึ่งวิธีที่พี่ใช้เนี่ยคือการหารสั้นเพื่อหาตัวเพื่อเพื่อแยกตัวประกอบมันออกมาดูว่ามันเกิดจากตัวอะไรคูณกันบ้างแปดสิบห้าเนี่ยพี่ได้ว่าห้าคูณสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบหกพี่ได้สองคูณสองคูณสองคูณสิบเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดพี่ได้สิบเจ็ดคูณสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นตัวที่มากที่สุดที่หารทั้งสามตัว ที่ไปหารทั้งสามจำนวนได้ลงตัวเนี่ยคืออะไร ถูกไหมสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นสิบเจ็ดคือคำตอบค่ะ